จังหวัดแม่ฮ่องสอน นายกแม่สามแลบเสนอผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พัฒนาท่าเรือจุดผ่อนปรนแม่สามแลบ เส้นทางคมนาคมสู่แหล่งท่องเที่ยว เพิ่มศักยภาพท้องถิ่นในการบริหารจัดการเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ภายหลังจากที่ทางนายเอกวิทย์ มีเพียรผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน และคณะส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการช่องทางการค้า จุดผ่อนปรนการค้าชายแดน แม่สามแลบ ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา โดยมีนายคำผัน โมกไธสง นายอำเภอสบเมย นายพงษ์พิพัฒน์ มีเบญจมาศ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สามแลบ พันเอกต่อพงษ์ ชำนาญอาสา หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก และส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับในการเดินทางเป็นประธาน ในพิธีเปิดถนนโครงการซ่อมแซมถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก พร้อมติดตั้งโคมไฟถนนพลังงานแสงอาทิตย์ และรับฟังบรรยายสรุปการดำเนินงานช่องทางจุดผ่อนปรนการค้าชายแดน แม่สามแลบสถานการณ์ชายแดนจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก ด่านศุลกากร อำเภอแม่สะเรียง และองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สามแลบ ด้านนายพงษ์พิพัฒน์มีเบญจมาศ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สามแลบ ได้เปิดเผยว่าภายหลังได้มีการบรรยายสรุปสถานการณ์ต่างๆ ทางอบต.แม่สามแลบ ได้ยื่นข้อเสนอแนะ เพิ่มเติม สาม ข้อประกอบไปด้วย หนึ่ง ขอให้ทางจังหวัดได้พิจารณาบรรจุแผนพัฒนาจังหวัด พัฒนาท่าเรือจุดผ่อนปรนการค้าชายแดนแม่สามแลบ ให้มีลานขนถ่ายสินค้าชายแดน จุดบริการต่างๆของเจ้าหน้าที่ เพราะท่าเรือแม่สามแลบมีศักยภาพ และความสำคัญอย่างยิ่งต่อการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน และการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่และของประเทศโดยเป็นจุดเชื่อมต่อการค้าระหว่างประเทศ ช่วยให้การขนส่งสินค้าเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และลดต้นทุน ช่วยสร้างงานสร้างรายได้ทั้งชาวบ้านและผู้ประกอบการ และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่และดึงดูดการลงทุนทั้งจากภาคเอกชนทั้งในและต่างประเทศ สู่ประตูการค้าในอนาคตต่อไป เป็นการพัฒนาที่ส่งผลดีต่อการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม และความมั่นคงของประเทศ รวมถึงการสัญจรทางเรือของประชาชนทั้งสองฝั่ง ส่งเสริมการท่องเที่ยว และด้านอื่นๆให้สะดวกปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สอง ขอให้จังหวัดได้พิจารณาหาแนวทางเสนอต่อระดับนโยบายต่อหน่วยงานกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาแก้ไขระเบียบกฎหมายให้ท้องถิ่นที่มีศักยภาพ ในการบริหารจัดการเก็บภาษีในพื้นที่ด้านอื่นๆได้ และมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการภาษีสินค้าชายแดนจุดผ่อนปรนในพื้นที่และด้านอื่นๆได้เพราะที่ผ่านมาท้องถิ่นอปท.ไม่มีอำนาจในการจัดเก็บภาษีเหล่านี้ได้ทั้งที่ภาษีเหล่านี้ผ่านพื้นที่ท้องถิ่นที่ในเขตรับผิดชอบแต่ไม่สามารถจัดเก็บภาษีรายได้ เพื่อมาพัฒนาพื้นที่ได้และ สาม พื้นที่ตำบลแม่สามแลบนอกจากพัฒนาจุดผ่อนปรนการค้าชายแดนด้านเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและความมั่นคงแล้วเรายังมีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเช่นทะเลหมอกสองแผ่นดินกลอเซโลแม่น้ำสาละวินเป็นกระแสที่นิยมชมชอบของนักท่องเที่ยวในปัจจุบัน การท่องเที่ยวด้านวัฒนธรรมรวมถึงการส่งเสริมพัฒนาอาชีพด้านการเกษตรกรรมแต่เรายังขาดการพัฒนาด้านโครงการสร้างพื้นฐานการคมนาคมสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน จึงขอให้มีการพัฒนาโครงการพื้นฐานให้ครอบคลุมทั่วถึงเพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ดีขึ้นต่อไป ก่อนหน้านี้ทางคณะผู้ว่าแม่ฮ่องสอนลงพื้นที่ตรวจกระบวนการด้านศุลกากรอำเภอแม่สะเรียงณด่านศุลกากรแม่สะเรียงรวมทั้งรับฟังการนำเสนอภารกิจของด่านและหน่วยงาน ได้ตรวจเยี่ยมลานปล่อยสินค้าสถานีควบคุมสินค้าที่อยู่ระหว่างปฏิบัติพิธีการส่งสินค้าไปยังจุดผ่อนปรนชายแดนบ้านเสาหินณบ้านสบหานตำบลบ้านกาดอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อตรวจติดตามกระบวนการด้านศุลกากรให้เป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายที่กำหนดซึ่งการตรวจติดตามกระบวนการดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยได้ดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพภายใต้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง จรินคุณพรัตน์ภาพข่าว จังหวัดแม่ฮ่องสอน พี พี News Thailand รายงาน
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด สิบสอง ไร่หนึ่งงานหกสิบ ตารางวา เสนอขายไร่ละหกล้านห้าแสนบาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอดีไลน์ ต้น ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายที่ดินด่วนขนาด เก้า ไร่ สาม งาน สามสิบห้า ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา สี่สิบห้า ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ ซี พี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ห้าร้อย เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด สิบเก้าจุดห้า ตารางวา ราคาประเมิน หกพันห้าร้อย บาท ต้องการขายในราคา สี่แสน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ขายที่ดินด่วนจำนวน สี่สิบหก ไร่ติดถนนเส้น สองสี่ สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ สองร้อย คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน สิบหก ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง สิบสาม ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม